10 ธุรกิจหลังโควิด -19 ที่มาแรงและที่น่าสนใจ มาติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ LMI Station รายการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงานผ่านงาน Entertain พบกันทุกวันพุธเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ สำหรับพุธนี้พบกับดิฉันคัทยาฟูเจริญสุขผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 ธุรกิจหลังโควิด -19 ที่มาแรงและที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง ติดตามรับชมกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในท่ามกลางกระแสขาลงของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้น จะเกิดธุรกิจหลังโควิดที่มาแรงในครึ่งปี 2020 ที่เหลือ เพื่อให้คนที่มองหาลู่ทางการลงทุนใหม่ ไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรดี และได้ลองเปลี่ยนธุรกิจมาทำในสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตแบบใหม่ในแบบ New Normal ซึ่งสร้างรายได้สร้างอาชีพ ต่อยอดธุรกิจที่มีอยู่เดิมนะคะ ให้เดินหน้าต่อไป ในวันนี้เราจะพามาดู 10 ธุรกิจหลังโควิดที่มาแรง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน เรามาดูกันค่ะว่า 10 ธุรกิจที่ว่านี้จะมีอาชีพอะไร มาติดตามรับชมกันค่ะ และอาชีพแรกอาชีพที่ 1 นะคะ ปลูกยางพาราส่งออก ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกยางพาราคุณภาพดี โดยยางพารานี้จะเป็นวัตถุดิบทำถุงมือทางการแพทย์ และชุดป้องกันทางการแพทย์ เป็นสิ่งที่คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลกจำเป็นต้องใช้และต้องใช้มากที่สุด
อาชีพที่ 2 ปลูกพืชผลิตเอทานอล อ้อย เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตเอทานอล ซึ่งใช้ผลิตแอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคต่างๆ อาชีพที่ 3 ปลูกไม้ดอกไม้ประดับขาย ไม้ดอก ไม้ประดับยังคงเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้รักการแต่งบ้าน เนื่องจากโรคโควิดทำให้ผู้คนไม่อยากออกจากบ้าน เลยต้องใช้เวลาอยู่กับบ้าน โดยใช้เวลาปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งช่วยสร้างความผ่อนคลายจากความเครียดต่างๆ กับสภาวะที่เกิดขึ้นภายนอกรอบตัว ธุรกิจที่ 4 อาหารสำเร็จรูป โควิด กระตุ้นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร สร้างโรงงานแบบลดการใช้คนงานมากขึ้น แม้ว่าอนาคตอาจจะลดจำนวนแรงงานลง แต่การผลิตอาหารก็ต้องให้สอดคล้องกับระดับความต้องการของผู้บริโภคอีกด้วย ส่วนธุรกิจที่ 5 ออกแบบโลโก้และพิมพ์สติกเกอร์ ทำป้าย ออกแบบแพ็กเกจ มีผู้สร้างแบรนด์ออกมามากจำนวนมากขึ้น สายงานกราฟิกจึงเข้ามามีบทบาทมากเป็นพิเศษ จึงช่วยสร้างอาชีพให้กับคนในวงการนี้มากขึ้น ธุรกิจที่ 6 การทำพลาสติก เป็นธุรกิจพลาสติก ใช้ทำแกลลอนแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการ New Normal หลังโควิดได้เป็นอย่างดี ธุรกิจที่ 7 เกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสาร เมื่อผู้คนยังลังเลที่จะเดินทาง การใช้โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตติดต่อกันมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้อุปกรณ์สื่อสารเสื่อมอายุการใช้งานลง รวมถึงอุปกรณ์ที่ถูกนำมาใช้กับการเรียนการสอนออนไลน์ หากคุณต้องการเปิดร้านรับซ่อมอุปกรณ์การสื่อสารช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองเลยทีเดียว ธุรกิจที่ 8 คลาสเรียนออนไลน์ เป็นกลุ่มคลาสออนไลน์ เพื่อเรียนผ่านออนไลน์ในแต่ละรายวิชา อาชีพของความต้องการของผู้คน ซึ่งตอบโจทย์ความสอดคล้องกับช่วงที่มีผู้คนหันมาเพิ่มทักษะให้กับตัวเองมากขึ้น เมื่อต้องอยู่บ้านเป็นเวลานานในช่วงโควิด อาชีพที่ 9 ร้านให้เช่าเครื่องมือการช่าง หรือเครื่องทำเกษตร เจ้าของบ้านหันปรับปรุงที่อยู่อาศัยกันมากขึ้น และส่วนใหญ่จะประสบความต้องการการเดินทางข้ามจังหวัด อาจจะไม่สะดวกในการพกพาเครื่องมือการช่างในอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ จึงมาเช่าตามร้านค้าต่างๆ ที่เปิดให้บริการใกล้ๆบ้านคุณนั่นเอง
และอาชีพที่ 10 อาชีพสุดท้ายนะคะ เป็นธุรกิจรับฆ่าเชื้อ แม้จะเป็นธุรกิจที่เป็นกลุ่มเฉพาะ แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ธุรกิจนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใช้บริการมากที่สุด การบริการทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคตามที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออฟฟิศก็จำเป็นต้องใช้นะคะที่มีผู้มีความรู้ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่ก็ยังมีความต้องการไปทั่วโลกเหมือนกันค่ะ ก็ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปนะคะ วันนี้เราได้นำเสนอมาจาก Facebook Fanpage ของ Brand Insight นะคะ หากท่านใดสนใจก็สามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆ ทางด้านแรงงานได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel และช่วงสุดท้ายนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยฝากกดติดตาม รายการไลฟ์สด รายการ Good Job นะคะซึ่งเราจะถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Fanpage ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือนะคะ ซึ่งเราจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างภาคเหนือนะคะ ซึ่งนำเสนอทุกวันอังคารที่ 1 และ 3 ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการ LMI Station ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับพุธนี้ สวัสดีค่ะ